ระคำของพระเจ้านะครับ โยชูวาบทที่ 23 ประยุกต์ใช้ ใน ชีวิตได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ แล้วครับพี่น้องครับอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นทุกวันในทุกๆทาง เรามาอ่านกันเลยนะครับ โยชูวาบทที่ 23 ข้อที่ 1 ต่อมาอีกนานเมื่อพระยาเวห์โปรดให้อิสราเอลพักสงบจากพวกศัตรูที่ล้อมรอบและโยชูวามีอายุชราลงมาก
ครับพี่น้องก็มาถึงช่วงที่
โยชูวาก็เรียกบรรดาคนอิสราเอลทั้งพวกผู้ใหญ่พวกผู้นำผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่แล้วกล่าวแก่เขาทั้งหลายว่าข้าพเจ้าแก่และมีอายุมากแล้ว พวกท่านได้เห็นทุกสิ่งซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงทำต่อประชาชาติทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเห็นแก่ท่านเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ทรงสู้รบเพื่อท่าน ดูซิประชาชาติที่เหลืออยู่นั้นข้าพเจ้าได้จับฉลากแบ่งให้เป็นมรดกแก่เผ่าต่างๆของพวกท่านรวมทั้งประชาชาติทั้งหลายซึ่งข้าพเจ้าได้ทำลายเสียตั้งแต่แม่น้ำจอร์แดนจนถึงทะเลใหญ่ ทางทิศตะวันตก พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายจะทรงผลักดันพวกเขาออกไปให้พ้นหน้าท่านและทรงขับไล่เขาออกไปให้พ้นสายตาของท่านและท่านจะได้ยึดครองแผ่นดินของเขาดังที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสัญญาไว้ต่อท่าน ดังนั้นจงรักษาและทำตามทุกสิ่งซึ่งเขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสอย่างเข้มงวดอย่าเขวไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อท่านจะไม่สมาคมกับประชาชาติเหล่านี้ซึ่งเหลืออยู่ท่ามกลางท่านหรือออกชื่อหรือสาบานในนาม พระของพวกเขาหรือปรนนิบัติหรือกราบลงนมัสการพระเหล่านั้นแต่พวกท่านจงยึดมั่นอยู่กับพระยาเวห์พระเจ้าของท่านดังที่ได้ทำอยู่จนถึงวันนี้เพราะว่าพระยาเวห์ทรงขับไล่ประชาชาติที่ใหญ่โตและแข็งแรงออกไปให้พ้นหน้าท่านส่วนท่านเองก็ยังไม่มีใครต่อสู้ท่านได้จนถึงวันนี้ พวกท่านคนเดียวจะขับไล่พันคนให้หนีไป เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงสู้รบเพื่อท่านดังที่พระองค์ทรงสัญญาไว้จงรักษาตัวให้ดีที่จะรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพราะว่าถ้าท่านหันกลับและผูกพันกับประชาชาติเหล่านี้ที่เหลืออยู่ท่ามกลางพวกท่านโดยแต่งงานกับพวกเขาคือท่านแต่งงานกับหญิงของเขาและเขาแต่งงานกับหญิงของท่านจงทราบแน่เถิดว่า พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน จะไม่ทรงขับไล่ประชาชาติเหล่านี้ออกไปให้พ้นหน้าท่านอีก แต่พวกเขาจะเป็นบ่วงและเป็นกับดักท่าน เป็นหอกข้างแคร่เป็นหนามทิ่มตาของท่านจนกว่าท่านจะพินาศไปจากแผ่นดินที่ดีนี้ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ประทานแก่ท่านนี่แน่ข้าพเจ้ากำลังจะตายแล้วพวกท่านได้ทราบในจิตใจของท่านแล้วว่าไม่มีสิ่ง ดีสักสิ่งเดียว ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านแล้วล้มเหลวไปสำเร็จหมดทุกอย่างไม่มีสักสิ่งเดียวที่ล้มเหลว สิ่งดีทุกอย่างซึ่ง พระยาเวห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านได้สำเร็จเพื่อท่านอย่างไรพระยาเวห์ก็จะทรงนำสิ่งที่ร้ายมาถึงท่านจนกว่าพระองค์จะทรงทำลายท่านเสียจากแผ่นดินอันดีนี้ ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเช่นเดียวกัน ถ้าท่านทั้งหลายทำผิดพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านไว้และไปปรนนิบัติพระอื่นและกราบลงนมัสการพระเหล่านั้นแล้วพระพิโรธ ของพระยาเวห์จะพุ่งขึ้นต่อท่านแล้วท่านจะพินาศไปอย่างรวดเร็วจากแผ่นดินที่ดีซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ประทานแก่ท่าน นะครับนี่คือ ถ้อยคำที่โยชูวาได้พูดกับประชา ชนอิสราเอลนะครับในช่วงเวลาที่ ท่านอายุมากแล้วนะครับก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ นานพอสมควรนะจากที่พวกเขาได้ไป ยึดครองแล้วก็แบ่ง แผ่นดินคานาอันเนี่ยเป็น มรดกนะที่ให้สิทธิ เข้าไปครอบครองในแต่ละเผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเวลาที่โยชูวาก็มีอายุมากแล้วนะครับก็ เรียกบรรดาผู้นำทั้งหลายนะครับ มารวมกันเพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วก็ สั่งสอนพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทั้งหมดที่โยชูวาพูดนั้นสรุปได้ว่าให้พวกเขายึดมั่นใน พระเยซูในพระเจ้านะครับในพระยาเวห์พระเจ้าของ พวกเขา ให้ยึดมั่นอย่าหลงไปติดตามพระอื่นหรือไป แต่งงานหรือไป ร่วม กับคน ที่ไม่เชื่อในพระยาเวห์นะครับโยชูวา เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตตามคำพูดนี้แล้วก็เขาต้องการให้ชีวิตของเขาเป็นมรดกตกทอดถึงคนรุ่นต่อไป นะครับ เขาต้องการให้ ชีวิตที่ สัตย์ซื่อ ต่อพระเจ้ายึดมั่นในพระคำของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้านั้น เป็นแบบอย่างที่จะ ส่งต่อแล้วก็ให้กับคน รุ่นต่อๆไป นะครับแต่ชีวิตของเราพี่น้องครับเมื่อเราได้เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของเราในการทำภารกิจในการรับใช้พระเจ้าใน งานต่างๆเราจะให้ชีวิตของเราเป็น แบบอย่างหรือเป็นมรดกส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อๆไป ด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนไหมครับ คนรุ่นต่อไปเขาก็จะเห็นแบบอย่างชีวิตของเราแล้วก็สืบทอดความเชื่อหรือแนวทางแบบอย่างนั้นต่อๆไป นั้นก็เป็นคำเตือนที่ ถ้าคนที่ยึดถือเอาไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะทำให้ชีวิตของเขาจะอยู่รอดปลอดภัย นะครับตราบนานเท่านานนะครับจนกว่าพระเยซูเสด็จมา และในคริสตจักรของพระเจ้าเราจะต้องมีต้นแบบชีวิตให้เยอะที่สุด ให้มากที่สุดไม่ว่าเราจะเป็นคนรุ่นไหนอายุเท่าไหร่นะครับ เป็น ผู้ที่ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอยู่หรือผู้ที่กำลังเข้ามาใหม่ ล้วนแล้วแต่เราจะต้องมุ่งไปที่การเป็นต้นแบบการเป็นแบบอย่างในความเชื่อให้กับคนอื่นๆที่เข้ามารุ่นต่อๆไปที่เพิ่มเข้ามานะครับ โยชูวารู้ว่าจุดอ่อนของอิสราเอลเนี่ยคืออะไร เพราะว่าพวกเขามักจะลืมพระเจ้าแล้วก็มักจะ หลงไปทำผิดต่อพระเจ้ากบฏต่อพระเจ้าอยู่ เรื่อยๆนะครับก่อนตายเขาจึงเรียกประชาชนเนี่ยมารวบรวมแล้วก็กำชับในเรื่องที่ พวกเขามีแนวโน้มที่จะพลาดมากที่สุดนะครับนั่นก็คือว่าบอกกับพวกเขาว่าจงทำตาม ถ้อยคำที่เขียนไว้ในธรรมบัญญัติของโมเสสทุกประการไม่หันเหไปทางอื่นนะครับ ให้ยึดถือแล้วก็ ทำตาม สองนั้นคืออย่าคบหาคนชาติอื่นที่ไม่นมัสการพระเจ้าหรือคนที่นมัสการพระอื่น หรือหันไปนมัสการพระของพวกเขาอย่าไปคบแล้วอย่าไป นมัสการพระของพวกเขา สามก็คืออย่าไปแต่งงานกับ ชนชาติที่ นมัสการพระอื่น นี่คือ สิ่งที่ โยชูวารู้แล้วก็เห็นว่าชนชาติอิสราเอลเนี่ยมักจะหันเหออกไปจากทางของ พระเจ้าเขาก็จึง ได้ เตือนนะครับ พี่น้องครับการทดลองเหล่านี้ไม่เพียงแต่ อยู่ในสมัยของโยชูวาหรือในชนชาติอิสราเอลในสมัยนั้นเท่านั้นแต่เป็นสิ่งที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับการทดลองเหล่านี้ใกล้ตัว ของพวกเรามากๆนะเราอยู่ท่ามกลางคนที่มีความเชื่อที่ หลากหลายคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูก็มีเยอะมากฉะนั้นการที่เราดำเนินชีวิตเราจะต้องระมัดระวังที่จะยึดถือพระคำของพระเจ้ายึดถือคำสอนของพระองค์ในเวลานี้เรามีถ้อยคำของพระเจ้าที่เปิดเผยแล้วก็ให้เราได้ใช้เป็นแนวทางในการยึดถือเนี่ย นะเยอะนะครับ ครอบคลุมทุกด้านของชีวิตแล้วก็เราได้เห็นถึง แบบอย่างของผู้คนที่บันทึกไว้ในหนังสือของพระเจ้าเนี่ยจำนวนมาก แล้วก็ เราก็ได้เห็นถึง ชนชาติอิสราเอลที่เขาได้คำเตือนนี้แล้วก็เขาไม่ได้เชื่อฟัง บั้นปลายของประเทศอิสราเอล ก็ถูกโจมตีด้วยศัตรู นะครับ นี่คือเป็นคำพยากรณ์ที่ โยชูวาได้กล่าวนะเป็นคำพยากรณ์ที่น่าสะพรึงกลัว ถึงผลที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเขาไม่เชื่อฟัง ถ้อยคำของพระเจ้าไม่ได้ยึดถือถ้อยคำของพระเจ้าเขาไปแต่งงานกับคนคานาอันคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะครับแล้วก็ในเวลานั้น ในเวลาต่อมาเนี่ยก็เกิดขึ้นเป็นจริงเนาะ พวกเขาไม่ได้เชื่อฟังคำเตือนนี้ก็ทำให้ชีวิตของเขา พลาดไปจากทางของพระเจ้า เรื่องราวเหล่านี้นะครับเดี๋ยว พระธรรมผู้วินิจฉัยเนี่ยเราก็จะได้เห็นเดี๋ยวเราอ่านกันต่อ หลังจากจบพระธรรมโยชูวาเนี่ยเราก็จะเห็นถึงอิสราเอลต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะพวกเขาไม่ได้ติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจ พระเจ้า รักแล้วก็อดทนต่ออิสราเอลมากแต่ว่าอิสราเอลละเลยคำเตือน ละเลยการที่จะ ยึดถือพระสัญญาของพระเจ้า ก็ทำให้ชีวิตของเขา ต้อง เผชิญกับการโจมตีเผชิญกับ การ ไม่ได้รับพระพรไม่ได้ บรรลุเป้าหมายที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้นะครับพระเจ้าก็ให้เขาได้เผชิญกับผลอันร้ายแล้วก็ทำให้เขาต้องเจ็บปวด ต้อง สูญเสียประเทศชาติแล้วก็กลายเป็น เชลยกลายเป็นผู้ ที่ต้องอพยพไปอยู่ ในประเทศต่างๆนะขอพระเจ้านำเรานะครับนี่คือคำเตือนที่มาถึงพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงประทานให้ประทานพระวจนะคำของพระองค์ให้กับเราเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการยึดถือในการที่จะทำตามนะครับ เราจึงอ่านพระธรรมของพระเจ้า ใคร่ครวญพระธรรมของพระเจ้าทุกวันก่อนที่เราจะออกไปทำงานออกไป ทำภารกิจนะครับเราจะอ่านพระคำของพระเจ้าเพื่อที่จะเป็นแนวทางสะสมเก็บไว้ในชีวิตของเราทุกๆวัน อย่างต่อเนื่องฉะนั้นเมื่อเรามีการสะสมถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็ยึดถือถ้อยคำของพระองค์ชีวิตของเราก็จะ อยู่รอดปลอดภัยชีวิตของเราก็จะไม่หลงไปจากทางของพระเจ้าชีวิตของเราก็จะอยู่ ในพระสัญญาของพระองค์พระสัญญาของพระองค์ก็จะเป็นจริง ทุกประการ พี่น้องครับไม่ว่าเราไปที่ไหนทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จศัตรูที่เขามาโจมตีต่อสู้เรา เราก็จะมีชัยชนะเพราะพระเจ้าจะต่อสู้กับเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ยึดพระสัญญาของพระองค์ไม่ทำตามพระคำของพระองค์ เราก็จะไม่ได้รับการปกป้องเราก็จะพ่ายแพ้แล้วก็ล้มลงในความบาป เราจะไม่ไป เทียมแอกกับคนที่ ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะครับไปแต่งงานกับคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าไป ทำธุรกิจหรือไปข้องเกี่ยวกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าคนเหล่านั้นก็จะพาผู้เชื่อเนี่ยออกไปจากทางของพระเจ้า ไปในทางที่ไม่ถูกต้องไปไม่ดีเพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วเกิดมาเนี่ย มีธรรมชาติบาปอยู่ ดังนั้นเราจะต้องพึ่งพระเจ้าแล้วก็ ทำงานร่วมกับคนที่เชื่อนะแต่งงานกับคนที่เชื่อ นะทำธุรกิจกับคนที่เชื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะอยู่ในทางของพระเจ้า อยู่ตลอดเวลานี่แหละคือคำเตือนที่เมื่อเรายึดถือแล้วก็เชื่อฟังแล้วจะทำให้ ชีวิตของเราก็จะอยู่รอดนะครอบครัวก็จะอยู่รอดธุรกิจก็จะอยู่รอดคริสตจักรก็จะอยู่รอดแล้วก็ลูกหลานของเราที่ เกิดมาก็จะอยู่ในทางของพระเจ้าก็จะได้ อยู่รอดปลอดภัย จากต่อเนื่องนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ คุณให้ความสำคัญกับคำเตือนอย่างไร เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราใคร่ครวญศึกษาพระธรรมของพระเจ้าพระองค์ทรงเปิดเผยคำเตือนให้กับเราในหนังสือเนี่ยเยอะมากนะครับ เราได้ให้ความสำคัญกับคำเตือนเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคนจำนวนไม่น้อยนะไม่เพียงแต่ จะ เชื่อฟังคำเตือนนะยังไม่อ่านคำเตือนด้วยซ้ำไปนะครับพระเจ้าทรงให้คู่มือชีวิตกับเราให้พระคัมภีร์กับเรา แทนที่เราจะมาอ่านเราจะมาศึกษาแต่ไม่ได้สนใจ พี่น้องครับ การที่จะให้ความสำคัญก็เป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงเลย เหมือนกับเราซื้ออุปกรณ์สักชิ้นหนึ่งสักอย่างหนึ่ง เขามีคู่มือวิธีการใช้งาน นะผู้คนจำนวนไม่น้อย ซื้อมาหรือเอามาแล้วก็คิดว่าใช้ได้ใช้เป็นก็ใช้เลย แล้วก็หลายครั้งก็ใช้ผิด ใช้ไม่ถูก คนจำนวนมากก็ใช้ อุปกรณ์เครื่องมือที่ตัวเองมีเนี่ย ไม่ครบถ้วนใช้ไม่เป็น นะ มีอยู่เยอะ ดังนั้นเราเองซึ่งเป็น ผู้ที่พระเจ้าสร้างแล้วก็พระองค์ทรงให้คู่มือการใช้ชีวิตให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยเราจะอ่าน หนังสือคู่มือชีวิตคำเตือนต่างๆว่าถ้าใช้ ชีวิตของเราถ้าใช้แบบนี้แล้วนะมันจะพังพินาศนะมันจะเสียหายนะ มันจะพบกับหายนะนะอย่าไปใช้นะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับ สิ่งเสพติดนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการติฉินนินทานะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการ พัวพันหรือไปเกี่ยวข้องกับ คนที่ทำ ผิดต่างๆนะอย่าไปข้องแวะอย่าไปเอามาเกี่ยวดองหรือเอามาเทียมแอกด้วย เรามีคำเตือนเหล่านี้เยอะมากนะครับก็ขอพระเจ้านำเราที่เราจะ ให้ความสำคัญกับคำเตือนก็คืออ่านคำเตือนทุกๆวันคืออ่านพระคำของพระองค์ทุกวันแล้วก็ เอามา บันทึกแล้วก็ เตือนตัวเองบอกตัวเองทุกๆวันอย่างต่อเนื่องถ้าหากว่าเราไม่ได้เอาความคำเตือนเหล่านี้เนี่ยมาทบทวนแล้วก็มาย้ำแล้วก็ระมัดระวังเราก็จะพลาดไปจากทางของพระเจ้าแล้วเราจะเชื่อฟังทำตามคำเตือนนี้ได้อย่างไรพี่น้องครับคำถามนี้สำคัญมากๆก็คือว่าเรารู้คำเตือนแล้วแต่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามได้อย่างไร ใน กำลังความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยเรามีข้อจำกัดเยอะ เรามีความรู้ความเข้าใจเนี่ยไม่มาก เรามีสติปัญญาไม่มากเรามีกำลังที่จะทำตามคำเตือนเนี่ยได้จำกัด พระเยซูคริสต์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วย ให้เราที่ จะช่วยเรานะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามคำเตือนทุกคำเตือนใน พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้ไม่มีคำเตือนใดเลยที่ เราไม่สามารถทำได้ ไม่มีคำเตือนใดที่เราไม่สามารถที่จะ ทำได้อย่างครบถ้วน นะถ้าเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าเราทำด้วยกำลังของเราเองเราทำได้ไม่หมดนะทำได้แค่บางข้อบางเรื่องบางประการ หรืออาจจะ ทำไม่ได้สักประการเดียวก็ได้ถ้าเราไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา เรา แม้แต่จะอ่านพระคัมภีร์ก็ยังไม่เป็นวิถีชีวิตของเราเลยก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญการอ่านพระคำของพระองค์เอามาใคร่ครวญเอามาศึกษามาทำความเข้าใจ ถ้าไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราอ่านแล้วเราก็ ขาดความเข้าใจอ่านแล้วไม่สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราไม่สามารถที่จะเอามาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติของเราได้ดังนั้นเราก็พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรา แล้วก็ให้เราทำตามได้ จะหนุนใจคนรอบข้างให้เชื่อฟังทำตามคำเตือนได้อย่างไรพี่น้องครับมีคำเตือนอยู่เยอะที่ผู้คนมากมายที่ ไม่ได้เชื่อฟังทำตามแล้วก็ มีปัญหาวนเวียนอยู่ในปัญหาคนรอบตัวเราคนที่เรารู้จักจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ไม่เชื่อฟังคำเตือนแล้วก็มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาการเงินมีปัญหาชีวิตมีปัญหาสุขภาพ มีปัญหาสารพัด วนเวียนอยู่ตรงนั้นเราจะแนะนำหรือหนุนใจคนเหล่านั้นเนี่ยมา สนใจคำเตือนเชื่อฟังคำเตือนให้ความสำคัญกับคำเตือนได้อย่างไรเราครับเราไม่สามารถที่จะไปยุ่งหรือไปควบคุมหรือไปบอกคนอื่นได้ถ้าเรา ยังไม่เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับคำเตือนให้ความสำคัญกับพระคำของพระองค์การดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์ฉะนั้นเราจะเป็นคนหนึ่งที่เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำของพระองค์เชื่อฟังให้ความสำคัญกับคำเตือนแล้วก็ จะระมัดระวังที่จะ ไม่ทำผิด ต่อสิ่งที่ถูกเตือนในพระคำของพระเจ้า เมื่อเรามีชีวิตที่เป็นแบบนี้ชีวิตของเราก็จะเป็น แรงบันดาลใจหรือคำหนุนใจให้กับคนรอบข้างที่จะ มาให้ความสำคัญกับ คำเตือนแล้วก็ทำตามคำเตือนเหมือนอย่างกับพวกเราเห็นไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกัน อะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้านี้ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับแบบอย่างชีวิตของโยชูวาที่ ได้เป็นแบบอย่างในการยึด คำสัญญาของพระองค์ ยึดมั่นในความเชื่อติดตามพระองค์เป็นแบบอย่าง ขอพระเจ้าทรงนำเราที่เราจะยึดแล้วก็ ยึดถือพระธรรมของพระองค์แล้วก็มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างคนรุ่นถัดไปพระองค์เจ้าค่ะและขอพระเจ้าทรงโปรดเชื่อนำเราให้ความสำคัญกับความเตือนอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็ทำตามพระมัตถวังพระองค์เจ้าค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำได้เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราด้วย อธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้ พวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป